เอาธนูธนูครับ
ธนูเนี่ยต้องลุยสุดตัวสู้สุดใจจากนี้ไปสองปีรวยฟันธงเนี่ยข้อดีนะ
นี่ข้อดีนะเด่นนะธนู
ข้อ ข้อสอง
เด่นรวยนะธนู
มีเกณฑ์มีเกณฑ์นะใครที่แบบไปติดเกาะในฐานะเกิดโควิดจะได้กลับบ้านเกิดเมืองนอนจะได้เปลี่ยนย้ายสถานไปอยู่ในที่แห่งความสุขของตน
อะไรกลับบ้านเก่าเหรอ
ไม่ใช่สิ
อะไรอาจารย์พูดให้มันเคลียร์ดิอาจารย์พูดอย่างนี้คนก็ไปงง
คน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 เกิดพิจิกก็อยู่ประเทศไทยแต่ระหว่างโควิดถูกส่งไปประจำการที่ต่างประเทศเช่นลาวหรืออะไรประเทศแล้วกลับไม่ได้คราวนี้เขาได้ได้กลับแล้ว
อ๋อจะได้กลับมาที่นี่ อ๋อเข้าใจละ
เข้าใจยังเออ
เออเข้าใจละ
แล้วที่ไม่มีบ้านก็จะมีบ้านหรือมีบ้านแล้วก็บ้านจะใหญ่ขึ้น บ้านใหม่อยากจะขายก็ขายได้อยากจะซื้อก็ซื้อได้มันเป็นเรื่องเด่นเรื่องนี้
อ่า
ธนูเนี่ย
ก็คือเด่นที่รวย
รวยทรัพย์สิน
รวย อ่าแล้วด้อยอะฮะ
ด้อยเหรอ คนเกิดธนูเนี่ยมันมันดีมันโดยองค์รวมเนี่ยนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดีซะเป็นส่วนใหญ่
ผมแทบจะไม่มีด้อยเลย
ถูกต้องไม่ค่อยมีอ่ะ
โอ้โหธนูดีไว้ใครรู้จักธนูไปเกาะเกาะเขาไว้ก่อนเลยนะ
เออเออเอามาเป็นหุ้นส่วนนะกับหนุ่มมีนเออใช่
เออธนูเนี่ยเป็นรวยด้วยนะเอามาเป็นหุ้นส่วนหน่อย
คือดาวเสาร์จรเข้าเรือนการการเงินเป็นเกษตรไปถึงปีหกหกเป็นมาเป็นมาหลายปีนะ
เหรอ เออเออ
ดาวพฤษฎีก็เป็นปทุมเกณฑ์คือโคตรดีเลยธนูเนี่ยตอนราศีมังกรเนี่ย
นี่ที่ฟังแล้วเหมือนธนูเด่นสุดเลยนะเนี่ย
เออราศีมังกรเนี่ยในเวลานี้มันมีจะมีเกณฑ์นี้หนึ่งเรื่องดีนะ
มังกร
มันจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแบบแบบยกเครื่องทั้งชีวิต
อ่า
หนึ่งซ่อมร่างทั้งตัวเลยตั้งแต่กระดูกฟันนู่นนี่นั่นสองลูกน้องบริวารไม่ได้ความเอาออกแล้วเริ่มต้นใหม่บ้านไม่ดีย้ายใหม่คือมันชีวิตมันถึงจุดเปลี่ยนเหมือนจุดลอกคราบอะ
นี่คือมังกร
มังกร
มังกรเด่นที่ไหนฮะ
ก็เด่นตรงการเปลี่ยนแปลงแล้วดีถ้าไม่เปลี่ยนแปลงก็ตายขาเขียง
อ่าเปลี่ยนแล้วดี
แล้วดี
อ่าแล้วด้อยอะฮะ
ก็บอกแล้วไงไอ้ไอ้ที่แย่ก็คือแย่จากสภาพเดิมๆทั้งหมด
อ่า
เดิมทั้งหมดต้องกล้าเปลี่ยนราศีกุมนะ ชีวิตพลิกฟื้นรุ่งโรจน์มาก
อ่านี่คือเด่นนะ
เด่น
อ่า
รวย มีช่องทางใหม่มีโชคลาภทั้งการงานทั้งการงานและการเสี่ยงโชคมีหมดเลยกุมเนี่ย
กลุ่มนี้ดีนะ
โคตรดี
แล้วด้อยอ่ะ
ด้อยเหรอ ราศีกุมด้อยก็คือว่าไม่รู้ว่าตัวเองดี
อ้าว
เพราะสองสามปีที่ผ่านมาดวงโคตรแย่เลยหนึ่งดาวประจำตัวอยู่ในมุมคู่ศัตรูอยู่ในมุมเป็นนิด เสียงานตกงานมีปัญหาป่วยเจ็บเบื่อเซ็งหงอยหงองจากนี้มันพลิกดีแล้วคุณต้องรีบฟื้นตัวฟื้นใจตั้งแต่บัดนี้ว่าดีเดี๋ยวมันจะดีเองเดี๋ยวจะมีช่องทางที่จะมานำมาสู่การซื้อการขาย เนี่ยในช่วงสงกรานต์เนี่ยจะมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภมีเงินมีทองโดดเด่นเลยชัดเจนเลยยิ่งไปไหว้พระทำบุญทำยิ่งดี
โอเค อ่ะแล้วก็มาที่เอ่อมีนมีน
มีน
สุดท้ายแล้วมีน
ราศีมีนเนี่ย เหยาะสองอย่างหนึ่งถ้าอายุเกินนะ หกสิบห้าขึ้นไป มีเกณฑ์ป่วยเจ็บจะตายฉับพลันเลย
โอ้โหอาจารย์พูดอย่างนั้นคนก็กลัวกันหมดสิ
จะไม่กลัวเลยมันตายฉับพลันไม่ทรมานทรกรรมหนุ่มถ้าเกิดว่า
อาจารย์โอ้โหอาจารย์พูดขนาดนี้
เออเออคนหกห้าขึ้นไปเกิดราศีมีนนะจะตายอย่างทรมานทรกรรมโอ้โหนั่นน่ากลัวไหมถูกไหม
อาจารย์ มันก็เอาเอาเอาโอ้โหคนมันกลัวอาจารย์อย่างนั้น
เออโอเคไม่ถ่ายอย่างงี้ก็ได้เออ
เออเอา
เออ คนราศีมีนนะมีเกณฑ์นะในเรื่องร้ายต้องไปตรวจร่างกายถ้าเป็นอะไรค่อยๆรักษาไปอืม
อ่า
จะได้หมอดีนะ
อ่าฮะ
ส่วนในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเนี่ยจะเริ่มลงล็อกในการเริ่มต้นอะไรที่เคยพลิกล็อกไม่ลงล็อกจะลงล็อกจากนี้เป็นต้นไปเข้าใจแบบนี้ไหม
ครับ
เช่นงานเหมือนได้ไม่ได้ได้ไม่ได้จากนี้ลงตัวแล้ว
อืม
อืม
คือแล้ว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 เด่นนะเด่น
เด่นก็คือความเป็นตัวของตัวเองความเป็นตัวตัวเองที่จะค้นพบตัวเองเจอตัวเองแล้วเริ่มต้นอะไรแต่สามารถทำลักษณะที่ประนีประนอมยอมความหรือว่ากลมกลืนแล้วไปได้กับโอกาสของคนที่ดีๆที่พาไป
โอเค นะฮะ
พิจิกตอนนี้ดูจากตามดวงแล้วมีมุมของดวงชะตาที่ จะมีอุปสรรคมีปัญหาจากบริวารและผมรอบตัวเยอะมากเพราะดาวราหูไปเป็นอริ แต่ข้อดีเนี่ยมันจะมีมันจะมีเรื่องใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับคนใหม่ๆแต่เรื่องเดิมๆที่มีมาคนเดิมๆที่รู้จักมันจะมีนำมาซึ่งปัญหา
อ่าฮะ
นี่คือพิจิก
อืมแล้ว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 เด่นนี่คือเด่นที่ตรงไหนฮะพี่จิก
เด่นเรื่องเงินจะมีโอกาสมั่นคงเจริญก้าวหน้ามีช่องทางในการประกอบหรือทำอะไรแล้วได้เงินได้ทอง
อืมเด่นเงิน
ง่ายกว่าเดิมที่ผ่านมาใช่
เด่นเงินแต่แต่จะด้อยเรื่องของจะมีอริ
บริวารลูกน้องบุตรคนที่เคยรู้จักเก่าก่อนมาสร้างปัญหาเนี่ยนะ
บริวารอริ อ่า ก็คือ เด่นเรื่องเงินนะพี่จิกนะแต่ว่าจะจะจะไปด้อยเรื่องของอริเรื่องของอะไรต่างๆนานาจะมีบ้าง
มันเป็นคนมาจากคนใกล้ตัวเลยผู้สร้างปัญหาเนี่ยนะ
อ่าฮะแล้วมันแก้ยังไงอาจารย์
เขาก็ต้องไปบริหารจัดการชีวิตในเรื่องนี้มันจะแก้ไงหนุ่ม
อ่า
การแก้ปัญหามันต้องใช้การบริหารการจัดการชีวิตโดยส่วนตัวเรื่องของใครเรื่องของมันอย่างปัญหาครอบครัวเนี่ยจะแก้ยังไงถูกต้องไหม
ครับ
อาจารย์บางเรื่องมันต้องแก้ด้วยการไม่มีมันเลยอย่างเงี้ยถูกต้องไหมแต่ถ้ามีมันก็ต้องแก้กันไปอ่ะมันเป็นเรื่องของใครของมันแล้วแบบเนี้ย
อ่าฮะ อ่านะฮะคือเมื่อกี้คืออาจารย์พยายามที่จะบอกให้ฟังนะครับมันมีคือดวงในแต่ละดวงเนี่ยเมื่อกี้ผมถามอาจารย์ตอนพักเบรกไปอาจารย์มันมีไม่ดีไหมอาจารย์ก็บอกงี้ว่าหนุ่มเชื่อผมนะว่าปีนี้ทุกราศีดีหมด
ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่จะดีหมดนะส่วนใหญ่จะดีหมดเลยแต่ในราศีของแต่ละคนเนี่ยมันก็จะมีเรื่องเด่นและเรื่องด้อย
ถูก
ถูกไหมฮะคือมันไม่ได้ว่าดีคุณต้องดีทั้งหมดนะต่อให้โคตรดียังไงมันก็จะมีเรื่องด้อยอยู่บ้าง ถูกถูกไหมฮะ
ถูก
หรือเป็นเรื่องที่แบบอาจจะด้อยมากแต่ก็มีเด่น
ใช่
อ่าเด่นอาจจะน้อยแต่ด้อยอาจจะมากอันนี้ก็มีเหมือนกัน